สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวหิงคนมักเลาะครับผม ใกล้ 5 โมงแล้วพี่น้อง บ่แล้วดอกครับ ก่ออิฐแผงนี้ก็ได้ พุ้น ช่างจ้อยยังก่ออิฐอยู่ครับ ว่าสิให้แล้วบ่แล้วพี่น้อง ค่ำก่อน ด้านข้างร้านอาหารครับผม นี่ครับ ก่อแล้วก็มาเทเอ็นไว้พี่น้อง ด้านหลังฉาบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังด้านข้างครับผม อันนี้ก็ประตูบ่ได้ใส่นะครับ นี่ครับผม บรรยากาศการเฮ็ดงานครับผม บ่แล้วดอก ค่ำแล้ว นี่ครับร้านอาหารครับพี่น้อง บ่ทันได้ส่งมอบครับผม ติดกำแพงบ่ทันแล้วครับ ประมาณต้นเดือนนี้แหละครับ จั่งสิได้ส่งมอบร้านอาหารร้านนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องชมบรรยากาศกลางร้านอาหารครับผม นี่ครับผม สร้างได้หลายเดือนแล้วพี่น้อง ร้านอาหารร้านนี้ ประมาณ 5-6 เดือนแล้วล่ะครับ นี่ครับ บรรยากาศด้านข้างครับผม อันนี้หญ้านะครับ มันปลูกหญ้าไว้ครับนะ ข้างๆก็สิเป็นปลูกผักครับผม ผักปลอดสารว่าซั่น ไว้แต่ใส่นำห้องอาหารครับ นี่ครับ ทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังครับ ทั้งนี้ทั้งหน้าครับผมนี่ ทั้งหน้าครับ ทั้งนี้ด้านข้างครับผม นี่ครับ นี่ด้านหนึ่งพี่น้อง อันนี้ช่างแอครับ กำลังสิมุงหลังคาอยู่ครับนี่
ครับผม
ช่างแอคนรูปหล่อ
ยิงเชิงชาย ยิงเชิงชาย
ยิงไม้เชิงชายอยู่ครับเนี่ย 5 โมงแล้วยังบ่ทันลงเลยพี่น้อง ช่างแอนี่ขยันครับ คนบ่มีลูกมีเมียนี่ขยันแฮงมา พุ้น พุ้นเฒ่าแก่นอนอยู่พุ้นครับ นอนเบิ่งลูกน้องเฮ็ดงานอยู่พุ้น พุ้นก็ช่างน็อตเดินไฟพี่น้อง ให้เพิ่นเดินไฟมื้อนี้ช่างน็อต ให้เพิ่นเดินไฟ นี่ ช่างแอะ 5 โมงแล้วบ่ทันลงอยู่ ต้องยิงให้แล้วก่อนจั่งสิลง เพิ่นว่า บ่แล้วดอกพี่น้อง ค่ำก่อน ว่าสิให้แล้วก็บ่แล้ว หน้างานพี่น้อง ใกล้สิเลิกงานแล้ว ระบบไฟเดินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลองไฟให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เปิดไฟแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง ลองระบบฟืนระบบไฟแล้วครับ สวยงามพี่น้อง อีกสิ้นเดือนนี้ได้ส่งพี่น้อง ร้านอาหารร้านนี้ครับ อีกอยู่ประมาณ 7-8 มื้อพี่น้อง พอดีกำแพงแล้วพอดี นี่ครับ ออกมาจะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง เข้าไปนี่เป็นประตูพี่น้อง พาเบิ่งภายในครับผม สวยงามพี่น้องข้างในครับ ติดแอร์เรียบร้อยพี่น้อง เข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์พี่น้อง เคาน์เตอร์ร้านอาหารครับ ภายในใหญ่ครับผม ระบบฟืนระบบไฟเรียบร้อยครับผม เดินเรียบร้อยแล้ว มีแต่ถ้าส่งงานให้ลูกค้าครับผม กว้างครับข้างในครับ กว้างดีครับ แอร์ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับผม ฝั่งนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ห้องโถงครับ ข้างเคาน์เตอร์นี่เป็นห้องครัวพี่น้อง ข้างเคาน์เตอร์นี่เป็นห้องครัว นี่ครับห้องครัวครับ ห้องครัว นี่ครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ มืดหลายครับ หัวแก๊สมีอยู่สามหัวพี่น้อง นี่ครับหัวแก๊ส สแตนเลสเบิดพี่น้อง ห้องครัว เครื่องครัวเพิ่นสแตนเลสเบิดเลยครับ ครับ หัวแก๊สสามหัว ข้างบนก็สิเป็นช่องระบายความร้อนครับ มีพัดลมอยู่สองสามตัวครับข้างบน ดูดความร้อนขึ้นไป ระบายออกทางนอกครับ นี่นะครับ ครัวก็มีแอร์ครับผม ติดแอร์เบิดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องเย็นพี่น้อง ไว้แต่เก็บพวกอาหารครับผม แช่แข็งครับ เป็นห้องเย็นพี่น้อง ห้องเย็นสองห้องพี่น้อง นี่นะครับ ห้องเย็นสองห้อง ข้างหลังก็จะเป็นหลังครัวพี่น้อง ออกมานี่ก็เป็นหลังครัวครับ มีต้นดอกไม้ครับ ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วครับนะ ปลูกเรียบร้อยแล้ว พร้อมสิเปิดบริการแล้วพี่น้อง นี่ครับ บ่ทันได้จัดแต่งอยู่ครับ เพิ่งจะยกออกมาไว้ครับนี่ พวกเครื่องครัวต่างๆ ครับ เฮ็ดขึ้นแล้วสวยงามพี่น้องเอ้ย กว้างดีครับ ตอนมาเฮ็ดนี่ หลังน้อยๆ พี่น้องเอ้ย บัดก่อสร้างขึ้นแล้ว ก่ออิฐบล็อกมุงหลังคาแล้ว หลังบักใหญ่นึงครับ ตอนมาเฮ็ดมาสร้างผมก็บ่ได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่นะครับ ตัวนี้ห้องเคาน์เตอร์ครับ ใหญ่ครับ เฟอร์นิเจอร์ลงเรียบร้อยครับ ข้างบนครับ สวยงามพี่น้อง เก็บรายละเอียดอีกหลายอยู่ครับ ซั่วสิแล้วครับ นี่ครับผม เป็นห้องโถงพี่น้อง ให้ลูกค้านั่งครับผม ห้องนี้ใหญ่ครับพี่น้อง ห้องนี้ นี่นะครับ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ข้างๆ ก็จะเป็นห้องน้ำครับผมเนาะ ข้างๆ เป็นห้องน้ำครับ นี่ครับ ห้องน้ำไปทางพี้ครับ ห้องน้ำอยู่สามสี่ห้องครับ มันก็ติดประตูแล้วครับ ห้องน้ำก็ได้ นี่นะครับ พากันมามุงหลังคานี่นะครับ ต่อเติมให้ลูกค้าอีก ส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้านะครับเด้อ มีอันใดดีๆ เดี๋ยวผมสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม